สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวหุ่น Transformer Optimus นะ ก็เป็น Transformer Optimus ครับ มันก็จะสามารถ นี่ฮะ มีลายเสียง นี่ฮะมีเยอะเลย นี่ก็เป็นเสียงสุดท้ายของมัน นี่ก็จะเป็นส่วนดาบฮะ มันดาบสองข้างฮะ ก็มันสามารถประกอบเป็นรถได้ฮะแต่ผมก็ยังประกอบไม่ได้เลยฮะ ซื้อมาหลายวันแล้วนะ ก็อันนี้ก็เป็นกล่องนะฮะนี่เป็นกล่องของมันนะ นี่ฮะกล่องใหญ่มากเลยฮะ ดู นี่ฮะกล่องใหญ่มาก ใหญ่มากโอเคครับถ้าใคร ประกอบเป็นรถได้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกไม่งั้นก็ส่งลิงก์มาให้ดูหน่อยนะครับก็ยังประกอบเป็นรถไม่ได้เลย นี่ฮะ ก็มาดู ฮะส่วนข้างหลังมันนะฮะ นี่ฮะก็เป็นส่วนด้านหลังมันนะฮะ นี่ฮะส่วนแต่ละส่วน ที่ผม กดว่าที่มันมีเสียงฮะกดตรงนี้ฮะมันจะเป็นปุ่ม นี่ ครับโอเค นี่ก็จะเป็นล้อนะล้อ ตอนนี้กำลังเป็นหุ่นยนต์นะ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวบาย บ๊ายบายค่ะ